ว อีหลาเป็นคนประเทศใดลูก
เป็นคนสปปลาวค่ะ
อู้คือบอกเบนเขาเลย
เออเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อนประเทศเพื่อนบ้านพี่น้องฝากน้องธิดาลาวด้วยนะครับเด้อนะครับ
จ้า
พี่น้องนะครับทางโซเชียลนะครับ นี่คือน้องธิดาลาว
อยู่ข้างนอก
ศิลปินจากอาจารย์ภูศรีวิไลครับ
ว่าพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอยากได้แบ่งปันร้อยพันหญิงงามคำลือ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายที่ซื่อมีพี่เท่านั้น ความที่ให้รักจริงและเชื่อแค่เธอเข้าไป ความที่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้เชื่อกันเพียงเพียงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน ความที่น้องวอนหัวใจนั้นผู้ใดทำฝันก็สู่ยาตายทั้งนั้นขายก็ขายห้องทองขายห้องเท่าใดก็สวยถึงแม่นมันแพงขายแต่แกงก็หาได้อายขายทั้งรักขายทั้งรูปรอสิขอสวยไปสอนความกลัว กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมคงที่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเพียงเพียงทางผ่าน รู้ไหมใจพี่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ มา ละเมอไหลคืนไหลคำละเมอไหลคืนไหลคำเจ้าละครั้งไหลครั้งไหลเราถ้าเขาเราผู้เท่ามา นั่งหน้าแม่กระทินถึงนั่งกินแล้วกินไม่ลงน้ำจมูกละมันทนไม่ตายขอวอนพี่ชาย ฮักเดียวเด้อ
เอาพี่น้องลุกขึ้นฟ้อนขึ้นโยย้อนใส่ดนตรีน้ำกันเด้อ ฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวอุดรธานีน้ำแน่กันแล้วกันจ้า
เสียแรงที่น้องที่รอมาถึงวันพอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและบ้านน้องอ่อนหมอนข้างวังเจอ แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แล้วกันยังแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำข้างหัวใจพลอยอย่างโศกเศร้าโศกา อกเก่า น้อยวาสนา ผู้ชายอย่างน้อยวาสนาตั้งแต่ผู้รักได้ฮักเขาข้างเดียว เลี้ยวบังหน้าของตัวนี่แหละ แฟนแล้วเป็นยังไงไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แล ขอสาวแดงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งแต่ผู้ชายคนได้ก็สุดที่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสมใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นว่าต้องเก่งหลายต้องโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมาใหม่เหลือแห้งตั้งท่ามันในดินและฟ้าพอแล้วอีเฉยผู้ถูกเยยมันได้เอาเหลือจังเป็นเสียแรงรอ ได้สุขขอ มันยังหาเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เลี้ยวบางหน้าของตัวนี่แหละ แฟนแล้วเป็นยังไงไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแล คอยสาวแดงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งแต่ผู้ชายคนได้ก็สุดที่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสนใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นว่าต้องเก่งหลายต้องโลดอายคันบ่สงสารต้องให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมาใหม่เหลือแห้งตั้งท่ามันในดินและฟ้าพอแล้วอีเฉยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สุขขอ มันยังหาเออ วันพี่น้องบ้าง ขอบคุณค่ะ
ส วัสดีพี่น้องครับ ขอบคุณกำลังใจให้น้องธิดาลาวครับน้องมาจากสปปลาวอีหลาอยู่แขวงได้ลูก
จ้ะ
แขวงสะหวันนะเขตจ้ะ
สวรรณเขตเอออยู่ใกล้ๆบ้านแม่เอี่ยได้ลูก
โอ้บ้านแม่เจ้าอยู่ใส่แม่
คำมวน
ว่า ขอบ
อีหลี
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องมอบให้นะคะพาหมอลำอลังการโชว์เนาะฝากในเด้อพี่น้องพี่น้องมีการมีงานอย่าลืมเอินใส่เอินหานะครับหมอลำอลังการ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โชว์ไว้ประดับเกียรติในงานด้วยก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่
โอ
ครับพี่น้องครับหมอลำอลังการโชว์ราคาเริ่มต้นที่สองแสนบาทเท่านั้นพี่น้องครับ
้ จ้า
เออคันผู้ใดอยากจ้างสองแสนสามไปจ้างน้ำพงศกรเด้อคันผู้ใดอยากจ้างสองแสนมาจ้างน้ำโนเด้อครับเด้อ ไปสิรถให้หัวหัวเวลาไปอยากไป
อยากไปล่ำเนาะ
ครับ ขอยานลูกฟิล์มข่อยบ่มีงาน
โอ้ย
ขอยานลูกคอปเตอร์ข่อยบ่ได้งาน
อันอันย่านข่อยน้ำเนี่ยลูกหยัง
เอาแต่มันสิเป็นเหรอเนาะ
เฮ้ยคือล่ำเอืองใช่ไหมเออเออไม่ไงดูน้ำเนี่ยละ
เขามาถ่ายแล้วถ่ายรูปกับกูเทียหนึ่งแล้วเออ
อ๋อดี จะเป็น
สเปคเราได้น่ะนี่
ผู้ชายโหวตกูเด้อที่บอกให้
เออเออลงไปหนังยองเลยเฮ้า
บาดทอดอีกระเทยสามตัวยางมาปั๊บผู้ชายแตกบึ้นเลยว่าซั่นมันเป็นแต่อะไรที่ฮาน่ะไหม
อืมเขามาหาปลาผู้ปลาสวย
ปัดโธ เออกระบอกไปเพราะว่าเด็กหน่อยมีแต่ไทบ้านเจ้าของ
ดี
เออ
แสดงว่าพ่อเอาวันเถอะ
ไทบ้านกีดไทบ้านข้อมีแต่ไทบ้านเจ้าของทั้งนั้น
เออ เออบ่เออบ่มา
ฮะ
บ่มาเขา
มาคือเขา <laughs> นะครับเอาอีหล่าอายุเจ็ดปีแล้วลูก
อายุสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
สิบเอ็ดปี
ค่ะ
อายุสิบเอ็ดปี
หาคือเก่งแต่เนาะ
ป้าคือร้องเพลงเป็นแท้
เออ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ปาดบัดเจ้าแม่แม่หาสิบกว่าเราจะร้องเพลงมาถือขี้อยู่
เออ ห้าสิบแมนตีผู้ใดพาว่า
มากูโดนอีกแล้ว
ปัด
โอ้ย
ปัดโชหาบอกหาว่าไปตัวบ้านไหน
ฮะ
เออ
สิบเอ็ดปีจังไหน
เออ
มาผู้ใหญ่ก็สิบสามแท้สิบสองตี
เฮ้ยเฮ็ดจังไดนะ
ร้านร้านกูก็ไม่อยากไม่อยากสิบสามเนี่ยจากสิบสองอยู่
เป็นยัง อยากที่สองเราไปเลยครับ
น้อง ครับเอาจะได้ฝากน้องอาอายสกุณาพรน้องธิดาลาวแล้วก็น้องโนนะครับ
จ้ะ โอ้ ย
แต่เผาหมู่บ้านกับว่าเฒ่าปานนี้
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสุภูทุกคนนะครับเด้อนะครับเขาอาจเห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆจากนิดนึงก็บ่เป็นอย่างเพราะว่าเขาอยู่เทศบาลเดียวกันขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจหมอลำปีแรกขอบคุณทุกคนที่มาร่วมประวัติศาสตร์สร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนี่ก็คือการจารึกไว้ว่าทุกคนมาร่วมเป็นหนึ่งของหมอลำอลังการโชว์
จ้า
ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขอให้รับขอให้รวยสุขทุกคนได้ยินขออีเมลเด้อ
จ้า
นะครับขอบคุณหลายๆมีการมีงานเอินใส่ได้ครับราคาสองแสนเอินหมอลำอลังการโชว์ขันมาราคาสามแสนเอินหมอลำเสียงมีหกเนาะครับเนาะ
อืม จ้า
จ้า
นะครับเพราะว่าไอ้โนดอีสานนครศรีภาคไปเกิดราคาสามแสนเนาะครับเนาะ
ไม่เกิน
เขาตามเรา
จ้า
เออ
เออนะครับอันนี้พี่น้องหมอลำราคาสองแสนกับราคาหมอลำราคาสามแสน
จ้า
จ้า
อย่าเปรียบเทียบกันเด้อพี่น้องเด้อสเกลการเต้นการร้องการล่ำศิลปินมันคนละแบบกันนะครับลาพักกัน
จ้า จ้า
จ้า
ใส่ชุดเต้นให้มันท่านเด้อลูกเด้อนะครับถือว่าเป็นการเบิ่งซ้อมใจของหมอลำมาละการสู้
เพิ่นฝึกไหม
กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
นะครับจะถือจะโทษโกรธเครื่องจะซ่าลูกหลานผู้ข้าเจ้านะครับผู้เขาเริ่มใหม่นะครับให้โอกาสได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอโทษขออภัยในสิ่งที่ผิดพลาด
จ้า จ้า
ในฐานะนะครับหัวหน้าวงผู้หนึ่งนะครับบอสโนบอสโนกแล้วก็ผู้จัดการใหญ่ นะครับฝากไว้นะครับสำหรับหมอลำอลังการโชว์ครับ
จ้า
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน
ว้าว
ป้าสู
มีหัวหน้านุ่มอีกที่